มาครับ มื้อนี้ เอาของมาเพิ่ม อีกสองตัว ที่มูหรือจ้า เอามาเพิ่มนี่ก็ดีคักยังคนนี้นี่ ตัวนี้มาแบบใหญ่กว่าเดิม สร้างบอกว่าจัดให้ย่างแบบมาตรฐานเลยใหญ่กว่าเก่า วันอาทิตย์เดี๋ยวเขาไป จัดมันพร้อมกันครับ อันนี้เป็นยังไง พยายามพร้อมพยายามพร้อมไปจัดพร้อม อันเก่าพร้อม โอ้ รอบนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาให้มิดคิดดีแท้วะ สิบ่ให้แกะเลยตัวเนี่ย หืม มันสิบ่ให้แกะเลยบ่ โอ้ อืม คือมิดคิดดีอ่ะ เนี่ย เอา สลิงไงก็เก่าบ่เนี่ยรอบนี้ รอบนี้สลิงห้ามิล สลิงห้ามิล เอามาเสริมทับพี่น้องเอ้ย สองอันมันบ่พอ มันต้องหลายๆมันจัง รุ่นได้รุ่นดี เอามาหน่อย มันบ่โอเค นี่ เบิ่ง อืมคักอยู่นี่ เบิ่งโอ้แกะ เราก็เฮ็ดมาให้ดีโพด อืม สุดยอดเลยบาดเนี่ยเบิ่ง อืมเราย่ำมาให้อย่างดีด้วยนะย่ำมาสามเทียบด้วยนะหนึ่งสองสาม ยานมันหลุดเรายานมันหลุด แต่เราเฮ็ดนี่สั่นโพดนี่ มันอย่างเราบ่หลุดดอกนี่ ห้ามิลนะพี่น้องนี่สลิงนี่เบิ่ง โอ้มาตรฐาน หืม โอ้ได้การได้การ ได้การได้การ
เด็กร้องอ่ะดู ดูน้อง
ว้า เดี๋ยวเบิ้ง เบิ้งตัวหยับเบิ้งตัวหยับ เช็คตัวหยับนี่
ก็ไม่ได้ทุกวันนี้อยากเล่น
อันนี้คือตัวหยับด้วยนี่ ให้เบิ้งตัวหยับนี่
ร้อง
โอ้มาทาน
วันนี้อยากนั่งเล่นกับแม่ตั้งแต่เอาเสื้อผ้า
เขาท่าปั่นเรือนี่ตัวนี้ พัก โอ้มาทานพี่น้องเอ้ย มันก็สิประมาณนี้ โอ้
ดูร้อง
มาทานมาทาน ผู้ใดสนใจเดี๋ยว ให้ไปคุยกับเพื่อนเอาเด้อ ว่านี่คักเคลื่อนเด้อนี่ เดี๋ยวสิ
ลุงลุงลุงของแล้วก็ชวนคนเดียว
ลองเทสบ้างนี่ มาทานโอ้ตัวนี้คือสิสงสั่นโอนสงยาวบ่หึ มันกลอมมาตัวนี้
แกที่ที่แกไปนั่นดักหมูป่ามีคนดูเป็นหมื่นเลย
พูดนะ นี่ อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้มาให้พร้อมนี่
ว้ายบอกให้ช่วยกันเขียนแล้วก็เขียนเนาะอันนี้ก็เขียนไม่เป็นสักทีนะ
อืม
แล้วทำเองก็ทำไม่ได้อีกเนี่ยให้เขามาดูก็อยู่ วันนี้ไม่มีใครสนใจไม่มีใครมาดูด้วย
อืม
ใจดำก็ไปด้วยอืม อันนี้
คักคักคัก
บอก
เอา เอาฝากไว้สำนีนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปจัดการในเบื้องวันอาทิตย์นะ ฝากติดตามนะครับผม โอเคครับ